เป็นเพราะเธอไร้ที่พึ่ง แต่ทว่าบรรดาสมบัติต่างๆนั้นมีอยู่เหลือล้น หรือแม้กระทั่ง ตำแหน่งและยศถาบรรดาศักดิ์ที่ได้มาผ่านตระกูลของเธอทำให้บรรดาญาติตัวร้ายต่างจ้องที่จะเขมือบเธอ แล้วท้ายที่สุดก็ทำให้เธอเสียชีวิต เรื่องราวการแก้แค้นจะเป็นยังไงนะ ติดตามค่ะ คำโปรยหลังปก ค่ายทหารมักเป็นที่ที่นางเอกส่วนใหญ่ปลอมตัวเป็นชายเข้าไปโลดแล่นภายใน แล้วได้สามีกลับมา ท่านหญิงจิ้นหยางเองก็เหมือนกัน ระหว่างที่ปลอมเป็นชายนางตกหลุมรัก ลู่หมิงหยวน นายทหารผู้หนึ่งเข้าอย่างจัง ทั้งที่รู้ว่าเขามีคู่หมั้นอยู่แล้ว แต่นางหาได้ใส่ใจไม่ หญิงผู้นั้นคงเป็นได้แค่นางรองไร้บทบาท สุดท้ายก็ต้องยอมถอยให้ท่านหญิงตระกูลสูงอย่างนางอยู่ดี มิใช่ว่านิยายทุกเล่มเป็นอย่างนี้หรือ ทว่าท่านหญิงจิ้งหยางมองพลาดไปประการหนึ่ง นิยายเล่มนี้มีปีศาจแมวเช่นอายุมองเฝ้าดูอยู่ เพื่อจะบำเพ็ญเพียรให้ได้หางที่9ปีศาจแมวเช่นอายุจำต้องหานางรองโชคร้ายเหล่านี้ แล้วแก้ไขให้ชีวิตของพวกนางสมหวังอย่างที่ควรจะเป็น สิ่งที่ปีศาจแมวเกลียดที่สุดก็คือนางเอกร้ายเดียงสาเนี่ยแหละ ปลอมตัวเป็นชายหาผัว นั่นมันพล็อตเก่าแล้ว อยากได้ของของคนอื่น มันก็ต้องแลกเยอะหน่อย ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหา ก็ขอฝากเพื่อนๆ ติดตามเราผ่านทาง YouTube Channel ของ Sloth Gangster รวมถึงกดสั่นกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลใหม่ๆที่เราอัปเดตอยู่ทุกๆสัปดาห์เลย รวมถึงช่องทางอื่นๆด้วยนะจ๊ะ นิยายเรื่องนี้จะติดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ห้องสมุด ผู้แต่งหวนจียี ผู้แปลห้องสมุด เป็นเล่มเดียวจบค่ะ มีทั้งหมด 10 ตอนนะ ตอนนี้เป็นตอนที่ 3 ค่ะ ตัวละครหลักนะคะก็คือเหยียนจีหยู ซึ่งก็คือปีศาจแมวอายุนั่นเอง ตัวละครประกอบค่ะก็คือผู้เฒ่าเกวียนนะคะ หรือชื่อตำแหน่งก็คือซวนผิงโหเนี่ยก็คือเป็นท่านปู่ของเหยียนจียู่นะคะ เหยียนลู่ฟู่กับลู่เหยียนหรูเนี่ยก็คือเป็นบิดามารดาของเหยียนจียู่ ส่วนอันอ่องค่ะก็คือเป็นคนที่ ได้รับความช่วยเหลือจากเหยียนลู่ฟู่แล้วทำให้เหยียนลู่ฟู่เนี่ยเสียชีวิตในช่วงที่ไปรบนะคะ ถัดมาค่ะก็คือท่านหญิงจิ้นหยางเนี่ยเป็นบุตรสาวของอันอ๋องค่ะ แม่นมซ่งเนี่ยก็คือเป็นผู้ที่เป็นแม่นมของเหยียนจียู่ฮูหยินผู้เฒ่าลู่ก็คือเป็นตระกูลลู่ฝั่งแม่ของนางเอกก็คือลู่เหยียนหรูเนี่ยก็คือเป็นลูกสาวของฮูหยินผู้เฒ่าลู่นั่นเอง ซึ่งเธอก็มีสะใภ้ชื่อลู่ฮูหยินด้วยนะคะ แล้วก็มีลูกนะคะ ลู่ฮูหยินเนี่ยมีลูกก็คือลู่หมิงหยวน ซึ่งก็คือเป็นคู่หมั้นของเหยียนจียู่แล้วก็ลู่หลิงเอ๋อค่ะ ก็เป็นบุตรสาวที่ขี้อิจฉานะคะ ลู่เหมาเตียนก็เป็นบุตรชายของฮูหยินผู้เฒ่าลู่ค่ะ ตอนต้นเรื่องค่ะ เขาก็อธิบายเลยค่ะว่าตัวเหยียนจีอยู่เนี่ยกำลังมองตัวเองในกระจก ก็เห็นรูปโฉมที่งดงาม ดวงหน้าขาวผ่องเนี่ยชวนให้หลงใหลมากๆเลย แล้วความงามของเธอเนี่ยแหละค่ะ ก็เลยนำมาสู่ความหายนะ เพราะว่าผู้ชายคนหนึ่งค่ะ ได้ด้วยความที่ว่าเขาหลงใหลในความงามของเธอ สุดท้ายก็เลยฉุดเธอแล้วก็พรากความบริสุทธิ์ของเธอไปนั่นเอง ในเมื่อเขาอยากที่จะแต่งงานกับเธอ เธอค่อยๆลากกิ๊บทองค่ะ ผ่านผิวหน้า ความเย็นเนี่ยมันลึกซึมเข้าไปในผิวของเธอเลยล่ะ แล้ว ตัวแม่นมอะค่ะเข้ามาด้วยความตกใจมากว่าเหยียนจียู่เนี่ยเขาจะทำร้ายใบหน้าของตัวเองหรือเปล่าเนี่ย ก็ปรากฏว่าเรียกคุณหนูเจ้าคะ ซึ่งเหยียนจียูเนี่ยก็วางกิ๊บลงแล้วก็บอกว่าแม่นมเขาไม่ทำเรื่องโง่ๆแบบนั้นหรอก ดวงตาของเธอเนี่ยเต็มไปด้วยความเศร้าหมองเลยล่ะ ที่ทำให้ใครๆเห็นเนี่ยก็สงสารจับใจเลยทีเดียว แม่นมค่ะก็เอายาเนี่ยมาให้ซึ่งมันเป็นยาเหมือนคล้ายๆเป็นยาที่ช่วยให้นอนหลับนั่นเอง แต่ทว่าเมื่อเธอเนี่ยได้กินยาตรงนั้นเข้าไปแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นว่ายานั้นนะคะเป็นพิษค่ะ แล้วก็ทำให้เธอเนี่ยไร้ซึ่งเรี่ยวแรงมากๆเลย แล้วเธอก็มองไปที่แม่นมในจังหวะที่เฮือกสุดท้าย แล้วถามออกมาว่ามันเป็นใคร ซึ่งแม่นมเนี่ยก็เอ่ยทางน้ำตาบอกว่าคุณหนู ได้โปรดอย่าโทษข้าเลยข้าก็ถูกบังคับเช่นเดียวกันนั่นแหละ ซึ่งเหยียนจีอยู่ก็อยากจะหัวเราะเหมือนกัน ทั้งๆที่เราอยู่ใต้ชายคาเดียวกันแท้ๆเลย พวกคนกลุ่มนั้นเนี่ยไม่เพียงแค่ขโมยสมบัติของเธอ ขโมยความสาวของเธอ ขโมยวาสนาคู่ครองยังไม่พอ แม้แต่ชีวิตของเธอพวกมันก็อยากได้ แล้วในวันรุ่งขึ้นค่ะ ก็กลายเป็นว่าได้ยินเสียงอะค่ะร้องตะโกนกรีดร้อง แย่แล้ว คุณหนูเยียนผูกคอตาย และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชาติก่อนค่ะของเหยียนจียูค่ะ ซึ่งปีศาจแมวอายุเนี่ยก็จะเข้ามาจัดการแก้ไขกับชีวิตของเธอ เพื่อที่จะจัดการบรรดาญาติๆตัวร้ายนั่นเองค่ะ ซึ่งในฉากที่ย้อนเวลากลับมานะคะ ก็เป็นตอนที่ตัวหลิงเอ๋อเนี่ยที่เป็นญาติ ผู้น้องอีกคนนึงเนี่ยก็กระทืบเท้าไปมาค่ะ เธอคนนี้เป็นคนที่อิจฉารูปร่างหน้าตาของเหยียนจียู่มากเลย เพราะว่าเธอเนี่ยพี่ชายพี่สาวคนอื่นหน้าตาดีหมด แต่เธอเนี่ยดูซิหน้าตาก็ดูแบบเป็นผู้หญิงแบบบ้านๆธรรมดา พอไปเปรียบเทียบกับนางผู้หญิงคนชั่วคนนั้นเนี่ย มันก็ทำให้รู้สึกว่าแบบฉันเกลียดนางสารเลวนางเจียยู่มากเนี่ยค่ะ ซึ่งทำให้ลู่ฮูหยินเนี่ยที่เป็นมารดาเนี่ยก็บอกว่าพอได้แล้ว อย่าไปว่าเขามีผู้ดีที่ไหนพูดคำจาแบบหยาบคายแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ สาเหตุนะคะก็คือหลิงเอ๋อเนี่ยก็กระทืบเท้าบอกว่าเนี่ยแม่ก็นางมาด่าข้าสาดเสียเทเสียแบบเนี้ยแล้วดูซิยังมีหน้ามาแกล้งเป็นลมอีกนางแพทย์สยาแบบเนี้ยชอบทำตัวให้น่าสงสารท่านย่าก็ลำเอียงเชื่อนางไม่ยอมเชื่อข้าอย่างเงี้ยค่ะ เนื่องด้วยตัวหลิงเอ๋อเนี่ยค่ะก็คือ เธอเนี่ยสูญเสียบิดา เพราะฉะนั้นเนี่ยเหลือแค่มารดาทุกๆคนในบ้านก็เลยพยายามที่จะ โอเคยอมนะยอมอะไรอย่างเงี้ยน้องอยากจะทำอะไรพูดอะไรตามใจทุกอย่างเลยค่ะ ก็เลยจะกลายเป็นเด็กที่เสียนิสัยมากๆค่ะ แล้วพอเหยียนจียู่เนี่ยมาอยู่ในบ้านด้วยกันเนี่ยแล้วเธอเนี่ยก็รู้สึกไม่สบอารมณ์กับความสวยงามด้วย เธอก็ยิ่งกลั่นแกล้งเหยียนจียู่ตลอดเวลาเลยแหละแล้วก็โป้ปดสารพัดเลย พอแกล้งเสร็จก็แบบทำทีเป็นว่าตัวเองอะถูกเหยียนจียู่เนี่ย ว่ากลับทำร้ายกลับหรืออะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งตอนแรกเพื่อนคนอื่นก็ยังแบบไม่ค่อยเชื่อ แต่ว่าพอเกิดเหตุการณ์บ่อยๆขึ้นก็รู้ว่าเออลูกสาวคนนี้ชอบไปแกล้งญาติสาวอีกแล้ว เพราะฉะนั้นทุกคนก็เลยพยายามแบบอย่าไปคิดอะไรเยอะเลย แล้วทุกคนก็พยายามบอกให้เหยียนจียู่อดทนนะลูก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลินเอ๋อเนี่ยก็ยังเด็กอยู่ให้อดทนตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตัวนางเอกเองอ่ะก็ด้วยความที่เป็นผู้หญิงที่เรียบร้อยนะคะ ก็ยอมอดทนสารพัดที่จะอดทนเลยทีเดียวนะคะ สาเหตุอีกประการหนึ่งค่ะที่ตัวหลิงเอ๋อเนี่ยไม่พอใจก็เพราะว่าท่านปู่เนี่ยของเธอเนี่ยรู้สึกลำเอียงเหลือเกินที่แบบว่าพอเห็นนางไม่มีที่พึ่งก็เลยบังคับให้พี่ชายตัวเองต้องแต่งงานด้วยนะคะ ซึ่งเธอไม่ชอบนางนั่นที่ขี้สำออยมากๆเลย แต่จริงๆแล้วค่ะมันมีเบื้องหลังนะคะที่ เอาตัว นางเอกอะค่ะมาแต่งงาน เพราะหนึ่งก็คือว่านางเอกเนี่ยเป็นตระกูลที่ใหญ่ เพราะว่าสมัยปู่เนี่ยได้ช่วยเหลือองค์ฮ่องเต้โดยการบริจาคทรัพย์สินให้นะคะแล้วก็เลยได้เป็นตำแหน่ง ส่วนผิงโหนะคะ ซึ่งตำแหน่งนี้ค่ะเป็นการสืบทอดแบบว่าจากปู่มาให้บิดา บิดาไปรบเสร็จอีกก็ยิ่งแบบว่าก็มีชื่อเสียงกลับมา แต่บังเอิญว่าตัวบิดาเนี่ยเป็นเพราะว่าช่วย ท่านอ๋องไว้นะคะ ก็เลยเสียชีวิต นะคะ ตัวเองเนี่ยด้วยความที่ว่ามารดาเนี่ยก็เลยต้องย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านญาติพร้อมกับลูกสาว แต่เหตุค่ะก็กลายเป็นว่ามารดาก็เสียชีวิตที่บ้านญาติเนี่ยแหละ เพราะว่าตกน้ำตายทุกคนก็ต่างบอกว่าตัวมารดาเนี่ยเป็นเพราะว่าเศร้าใจที่พ่อเสียชีวิตก็เลยตาย คือทุกคนเข้าใจไว้แบบนั้นหมด แต่จะมีมันมีเบื้องหลังอยู่นะคะ ในเรื่องนี้เลยแหละ ตระกูลลู่นะคะก็คือเป็นบ้านหลังใหญ่นะคะคือทุกคนก็คิดว่าแบบเอ้ยตระกูลดูดีมากแต่จริงๆต้องบอกว่าภายในเนี่ยกลวงมากๆเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยสมบัติของนางเอกเนี่ยที่เอามาอยู่ที่บ้านเนี่ยก็ถูกดูดไปนะคะ หายไปจะเกือบเกลี้ยงอยู่แล้วนะคะ ไม่เพียงเท่านั้นค่ะ ทุกคนก็ต่างมองว่าใครก็ตามเนี่ยที่มาแต่งงานกับนางเอกเนี่ย มันจะมีการสืบทอดตำแหน่งออกมาคือของลูกอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งก็จะเป็นตำแหน่งส่วน ผิงโหนะคะ ก็คือพูดง่ายๆคือถ้าใครได้แต่งงานก็เรียกว่าโชคแจ็คพอตมาก ทางญาติเนี่ยก็เลยจับให้แต่งงาน วางแผนให้เป็นคู่หมั้นกับบุตรชายคนโตของตระกูลนั่นเอง เพื่อที่จะสืบทอดตำแหน่งนี้ เพราะฉะนั้นมันมีแบบโชคหลายซ้ำหลายซ้อนมากเลย แต่ทุกคนก็จะคิดว่าโอ้ตระกูลลู่ดีจังเลยที่แบบว่ารับเลี้ยงแบบว่า เด็กคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทว่าโชคร้ายนะคะ มีเคราะห์ซ้ำกรรมซัดก็คือท่านหญิงจิ้งหยางที่เป็นบุตรของอันอ๋องเนี่ย ก็ดันตกหลุมรักกับบุตรชายคนโต ของตระกูลลู่ค่ะ ก็คือคู่หมั้นของนางเอกนั่นเอง จริงๆทั้งคู่เนี่ยก็เรียกว่ามีความแบบลึกๆก็คือชอบนั่นแหละ ก็เลยทำทุกวิถีทางที่จะกำจัดตัวนางเอกออกไปจากชีวิตของ ผู้ชายที่ตัวเองชอบนะคะ บวกกับญาติๆเองก็คิดว่าอุ๊ยหรือเราจะไปพึ่งไอ้ตระกูลแบบว่าของท่านหญิงของท่านอันอ๋องดีนะอะไรเงี้ย ก็เลยทุกคนก็เลยกลายเป็นว่า ตำแหน่งชีวิตของนางเอกของเราอะค่ะ นางรองเนี่ยก็เลยตกสู่อันตรายนั่นเอง แล้วก็เกิดเป็นภาพสะท้อนที่น่าสมเพชในช่วงตอนต้นที่เราได้อธิบายไปแล้ว ซึ่งตัวอายุนะตอนนี้ค่ะก็ได้เข้ามาอยู่ในตระกูลนะคะ แล้วก็ได้มีการเป็นคู่หมั้นกับบุตรคนโตเรียบร้อยแล้วล่ะ เธอเนี่ยก็พบว่าร่างกายที่เธอมาอยู่เนี่ยโอ้โห ที่ป่วยป่วยป่วยเนี่ยมันไม่ใช่ว่าป่วยเพราะเป็นโรคภัยไข้เจ็บนะคะ แต่ป่วยเพราะว่าถูกให้กินยาพิษ ตายทีละช้าๆ นั่นแหละค่ะ เธอก็เลยวางแผนที่จะเอาคืนไอ้พวกบรรดาญาติตัวร้ายทั้งหลายแหละ แล้วบุคคลที่ทำให้เธอเนี่ย โชคร้ายประสบโชคร้ายตรงเนี้ยค่ะ จัดการมันให้หมดไปเลยค่ะ แล้วเรื่องราวสุดแก้แค้นมันจะเป็นยังไงนะคะ เพื่อนๆก็ต้องไปหามาอ่านเอาเองนะคะ ความรู้สึกนะคะ ที่ได้หลังจากที่ได้อ่านเรื่องนางรองสองวิญญาณตอนญาติตัวร้ายก็ต้องรู้สึกโอ้หมั่นไส้ญาติบรรดาญาติของตัวนางรองของเรามากๆเลยค่ะ เพราะว่า โอ้โหร้ายมากค่ะ คือถ้าเจอกับตัวเองใส่ก็คงตายเหมือนกันค่ะชะตาชีวิตประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าแบบสุมหัวกันทำร้ายคนอื่นมากเลย แล้วก็มันมีหลายเรื่องที่เป็นปมปริศนาอยู่นะคะ ที่ต้องอ่านไปเรื่อยๆมันถึงจะค่อยๆคลายปมตรงนั้นว่าอ๋อทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้ขึ้นอะไรเงี้ยค่ะทำไมตัวนางรองของเราถึงได้ประสบความโชคร้ายได้แบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วตัวอายุเนี่ยคือจัดการกับไอ้พวกบรรดาญาติตัวร้ายได้อย่างสุดมันยังไงอะค่ะ ถ้าเพื่อนๆเคยอ่านเรื่องนี้กันแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะคะว่าชอบเหมือนกันหรือเปล่า เรื่องหน้าเรามาติดตามเรื่องนี้กันนะจ๊ะ โอเมก้าเวิร์สอยู่ๆผมก็กลายเป็นโอเมก้า นิยายวายแนวน่ารักใสๆนะคะ
ขอขอบคุณเพื่อนๆชาว Sloth Gangster ที่ติดตามรับชม หากมีข้อผิดพลาดประการใด ขออภัยด้วยนะครับ
แล้วมาร่วมกันเป็นสาวกของ Sloth Gangster จอมป่วนที่นำโดย Fast Cautious และ Dudu ที่จะมีมุกฮาปั่นป่วนชวนขยี้หัวใจ คลิกเลยโลโก้นี้